มาดูตัวผู้เล่นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับ หน้าขวาเบอร์17นะครับเป็นปักทบธนุศักดิ์ละวิโรจน์นะครับ ส่วน กลางนะครับเบอร์24นะครับ ทางด้านของน้องเชียร์สวนสยามนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดนะครับเป็นทางด้านของน้องเตยนะครับเตยธีรวัตรประกอบนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงาน ฝั่งนี้เป็นทีมงานของค่ายสองเกลอเพชรบุรีนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นทีมงานของนครปฐมนะครับบังดี้นะครับเสื้อเขียวแล้วก็น้องจ่อยแล้วก็น้อง จิน จากนครปฐมนะครับ เล่นในเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับหลังเท้าฟรีตายนะครับข้ามได้ทุกคนนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนี่ก็ชื่อชั้นนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เกรดดีทีเดียวนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับส่วนฝั่งโน้นก็ไม่ค่อยจะได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับทีมงานของนครปฐมนะครับเป็นตะกร้อ ชิงถ้วยนะครับใครชนะ คว้ารางวัล 5,000 บาทไปครองนะครับใครแพ้ตกรอบไปนะครับแข่งขันกัน4ทีมนะครับ ทีมที่เข้ารอบไปแล้วก็เป็นทีมงานของเมียนมานะครับทางด้านของพม่าโกมินตาจีแล้วก็กระดงเลนะครับเข้ารอบไปเรียบร้อยนะครับรอ รับทีมที่ชนะระหว่าง2ทีมนี้นะครับว่าใครจะไปเจอนะครับ ใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับ โอ้ยจังหวะนี้เตะดีนะครับทางด้านของน้องจินนะครับเสื้อขาวเป็นน้องจินนะครับ ส่วนเสื้อสีเทาเป็นน้องจ่อยนะครับเสื้อเขียวเป็นบังดี้นะครับฝั่งโน้นนะครับ โคตรโหดทีมนี้ใช่นะครับฝั่งนี้เป็นถือว่าเป็นทีมเต็งเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นฝั่งทางนครปฐมได้เสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวดูแต้มก่อนนะครับว่าแต้มเท่าไหร่2-0นะครับนครปฐมขึ้นนำนะครับสตาร์ทเกมมานี่ทำได้ดีนะครับบังดี้ ถนัดเสิร์ฟหลังเท้านะครับเสิร์ฟคมทีเดียวนะครับบังดี้นะครับ มาเป็นตัวเสิร์ฟหลักนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับปักทบนะครับ เล่นเหลี่ยมนี้เล่นดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมหลังเท้าฟรีตายหรือว่าหลังเท้าล่างนี่ทำได้ดีนะครับ จังหวะนี้เช็คเส้นพลาดนะครับทางด้านของน้องจอยนะครับตะกร้อลงเป็นแต้มของฝั่งทางทีมงานสองเกลอนะครับ ไล่มาเป็น1-2แต้มนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต้ม1-2นะครับเกมเสิร์ฟของสองเกลอปักทบ ตัดยอดไปนะครับบังดี้รับ 1-2 เข้ามาอุ้ยโดดหลอก ลูกนี้เรียบร้อยนะครับเตยธีรวัตรประกอบนะครับเตะเต็มข้อไม่เหลือนะครับตามตีเสมอได้เรียบร้อยเป็น2-2แล้วนะครับ เสื้อขาวใช่พี่หมีไหมครับใช่นะครับฝั่งโน้นเสื้อขาวนะครับหมีขาวรัสเซียนะครับ แต่นะครับ2-2นะครับเกมเสิร์ฟของ ปักทบลูกนี้ออกหลังนะครับ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับฝั่งนี้นะครับระดับ ทีมเยาวชนทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับฝั่งนี้นะครับ เตะทีมลีกนะครับ แต้มนะครับ2-2นะครับเกมเสิร์ฟของนครปฐมบังดี้ชัยภูมิ กี้มานะครับธนุศาสตร์ไหลเข้าไปเตยธีรวัตรเตะหายนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ Hello Thailand ครับผม Hello นะครับ မင်္ဂလာပါ นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ2-2นะครับปักทบเสิร์ฟไปหาบังดี้นะครับ ยกไม่ทันนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางทีมงาน2เกลอนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น3-2นะครับ ได้เสิร์ฟนะครับสำหรับทีมงาน2เกลอนะครับ3-2นะครับธนุศาสตร์ลาวิโรจน์ ตัดยอดไปยอดดีนะครับได้อีก1แต้มนะครับ เกมเสิร์ฟนี่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับลูกตัดยอดลูกกระแทกนะครับ แต้มนะครับ4-2นะครับ ไล่หน้าซ้ายบังดี้ไปนะครับไหลเข้ามาทันไหม เตะสาดยาวมาดี ยังอยู่นะครับเตยธีรวัฒน์เชียร์เรียบร้อยนะครับได้อีก1แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น5-2แล้วนะครับ สนามอยู่ส่วนไหนของวัดอ้อมน้อยครับ อยู่หลังวัดนะครับ อยู่ลานวัดกว้างเลยนะครับข้างหลังนะครับแต้มนะครับ5-2เสิร์ฟไปพลิกเนี่ยได้อีก1แต้มนะครับ โอ้มาในเกมเสิร์ฟนะครับสำหรับทางด้านของปักทวธนศาสตร์ลาวิโรจน์นะครับ ขึ้นนำเป็น6-2กลางเกมแล้วนะครับ มาดูว่าฝั่งทางด้านของทีมงาน2เกลอจะเปลี่ยนฝั่งไหมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับเกมต่อเนื่องเลยนะครับครึ่งทางของเกม 6-2นะครับกี้ไปหาบังดี้เปิด จ่อยไม่ทันนะครับได้อีก1แต้มนะครับไหลค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าเป็นเหลี่ยมเทพๆนะครับ control ลูกยากนะครับใครไม่เคยเล่นเล่นไม่ได้เลยนะครับ หลังจากช่วงต้นเกมเนี่ยปล่อยให้ทางทีมงานของนครปฐมนี่ขึ้นนำก่อนนะครับ พอ แต้มแรกมาไหลยาวเลยนะครับ แต้มนะครับ7-2นะครับเกมเสิร์ฟของธนุศาสตร์ตัดยอดไปได้อีก1แต้มนะครับไม้เดียวหรือเปล่านะครับ รับไม่อยู่แล้วนะครับ แต้มนะครับ8-2ปลักโยงหลังไป เปิดลูกนี้ได้อีก1แต้มนะครับขึ้นนำเป็น9-2แล้วนะครับ โอ้เสิร์ฟกินอย่างเดียวเลยนะครับธนุศาสตร์ลาวิโรจน์นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับครับสวัสดีครับ ไปอยู่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูเกมเสิร์ฟของน้องปักด้วยนะฮะ แต้มนะครับ8-2เสิร์ฟไปหาทางด้านน้องจอยนะครับไม่ทันนะครับเอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น9-2เลยนะครับ ไหลแล้วใช่นะครับไหลแล้วนะครับ แต้มนะครับ10-2นะครับปักเสิร์ฟไปหาน้องจอยไหลมาน้องจิน เตะไม่ทันได้อีกหนึ่งแต้มนะครับไหลยาวๆนะครับ ไม้เดียวไม้นะครับกวาดรอบโต๊ะนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ โอ้น้องเชียร์เข้ามาทำอะไรน้องเชียร์เดินหนีแล้วนะโอ้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ11-2นะครับเสียแขกนะครับ ขอปิดเกมนะครับเสิร์ฟไปหาทางด้านน้อง จ่อยไหลล้นมาโอกาสทำแต้มธนุสารไหลเข้าไปเตยธีรวัฒน์เตะเป็นแต้มนะครับเกมนะครับ ทีมงานของสองเกลอนะครับเอาชนะไปได้อย่างขาดรอยนะครับ ก็น่าจะเข้าชิงกับ ทีมงานของเมียนมานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ Facebook ของชิดภูพานนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ